สบายดีกับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้เฮากะ บ่มีหยังหลายทุกคน มากิน ตำมี่เนาะ ตำมี่ทุกคนตำมี่ เนาะฝากฝากทุกคนก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาอยู่เด้อขอขอบใจเนาะทุกคน ที่กดติดตามกด แชร์ให้เฮาเนาะ ขอขอบขอบใจหลายๆเด้อผู้ที่กดแชร์ให้เราเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เราก็ขอขอบขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนี่ ค่อยค่ำยามแลงทุกคนเอ้ยค่ำแล้วตอนนี้ก็ กินตำมี่เนาะ มาทุกคนมากินนำกันเลย มากินตำมี่เนาะมามา มาตอนค่ำช่วงนี้ อืม มาแบบค่ำๆเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ อยู่เฮือนทุกคนบ่ได้ไปไส ก็เลยคิดอยากตำมี่เนาะ ของค่ำๆยามแลงเนาะ อืม นี่ทุกคน เห็นบ่ สีมือเฮาเองเนาะ อืม มากินนำกันเด้อ น้ำมีกันเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกคน ผัก ผักเฮากะ ผักเฮาเองเนาะผักนี่กะ ปลูกเอง อืม อืม มาแบบคอยคำย้ำแรงทุกคน ตอนนี้ก็ผ้าก็เริ่มมืดแล้วเนาะ มาคำแน่หน่อยนึง มันก็จะคือมัวๆนะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วนะ คลิปนี้เอากะ เมื่อภาพ เราหาอยู่หากินเนาะ พากินอย่างเดียวคลิปนี้กะ คือว่าเฮา ไปไปใช้มันนี่เนื่องจากโอกาสว่า เฮาไปหลายมื้อแล้วเนาะ เฮาก็พักผ่อนอยู่เฮือนแด่ เดี๋ยว หาเบิ่งทุกคน เดี๋ยวมีอัดเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าเนาะคลิปแก้มือที่เฮา หาต่อบ่ได้เนาะเดี๋ยวเฮาสิแก้มือใหม่เนาะ มื้อหน้ามาลุ้นกันว่าเฮาสิได้หรือบ่ คลิปนี้คลิปนี้ตอนขอกินตำมือก่อนทุกคน แซ่บเลย ผักกับบ่มีหยังหลายหัวละพายอย่างเดียวครับ แซ่บเลยทุกคน อืม เพิ่นก็ ทางภาคก็เยอะมืดๆเลยเนาะ อืมโถ่ บ่น่า บ่น่าเชื่อเลยว่าฝีมือตัวเองก็สิแซ่บปานนี้ ผักก็ บ่หลายเนาะ ก็กินคุมื้อ จนบ่อยากมีผักกัน นี่คือผักบัวละพา อืม นี่ก็คือ ลูกชิ้นเนาะ ลูกชิ้นฮอทดอกหาใส่ ทำไม่ทำไม่แล้วน่าใช่ทุกคนเด้อ เพราะว่า งบประมาณเราก็บ่มีปานใดเนาะ ถ้าเรามีแบบ งบประมาณเราสิจัดสุดหนักๆเลยทุกคน มาให้ทุกคนเบิ่ง อาหารการกินเนาะเดี๋ยวเราสิจัดแบบชุดใหญ่ๆเลย แต่ตอนนี้ก็ขอกินไปแบบนี้ก่อนเนาะทุกคน ถ้ามีงบประมาณรับรอง ตอนนี้ก็อดเบิ่งไปเนาะทุกคนเนาะ อืม โอ้ เผ็ดเอาเรื่องอยู่ได้นี่ โอ้มันก็เริ่มค่ำแล้วเนาะตอนนี้ก็ เริ่มค่ำเริ่มมืดเลยทุกคน มามามาทุกคน โอ้ย ผักก็ยังมืดเลยเนาะ อืม ของค่ำมืดเนาะ เราก็ต้องอยู่แบบนี้กะ เปิดแฟลชเนาะ อืมนั่งวะตัวหู เพราะว่ามืดเลยเด้ อาจจะมัวมัวได้กะขอโทษขออภัยคนเด้อ ถึงมันอยู่ค่ำมันอยู่มืดกะ ความแหบความนัวยังคือเก่าทุกคน ผักก็ยังมืดเลยเนาะ ฮะ ตกลงทำ อืม บาด อืม อยากบอก รสชาติได้เนาะแบบ กลมกล่อมแบบ โอ้ย บอกบ่ถูกเนาะ แซ่บเลยทุกคน แซ่บอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่น ฝีมือเฮากะ ผ่านอยู่ ทั้งเพชรพร้อมเนาะ โอ้ยยุงก็ครบบัดนี้ เหือออกอ่ะ ทุกคน อ่า โอ้ยเผ็ดอ่ะ อืม จังเลย อันนี้ก็มืดแล้วเนาะทุกคน เอามาครับ <coughs> เอามาคำไปโพด โอ้ยเสียดายไม่มาเลย เว้นๆเนาะ ตอนบรรยากาศงามๆ เพื่อออกเลยทุกคนตอนนี้ก็เพชรนะบอมเนาะ ว้าย ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ไก่เบิดแล้วเนาะทุกคน เผ็ดแฮกเลย ทำให้ทั้งแซ่บเนาะ เพราะว่าว่า ประเภทแบบว่า พวกตำ ตำมีบ่เนาะตำยังกะยานเนาะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดเผ็ดแล้วมันจะแซ่บทุกคน ถ้าเราเฮ็ด บ่เผ็ดแล้วมันจะบ่แซ่บเนาะ ต้อง เผ็ดแล้วก็ รสจัดเนาะต้องแบบรสจัดจัด แซ่บอร่อยเวอร์ บ่เชื่อลองเบิ่ง สำหรับใครที่บ่เคยกินเผ็ดเนาะ เพราะว่า กินเผ็ดมันจะแซ่บเนาะ โอ้ย เผ็ดเผ็ด เฮาสิกินหมดบาดเดียวก็บ่ได้เนาะทุกคนเพราะว่ามันเผ็ดดิ โอ้ย อืม อ่ะ โอ้ย สุกเลย ว้า เออ เผ็ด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  โอ้ย หายแล้วทุกคนบัดนี้ นี่เนาะทุกคนฝากเนาะคลิปนี้กะ ไผมักไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เฮาได้เด้อทุกคนเพื่อแบบว่า เป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคน ฝากเด้อ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างประเทศเนาะหรือว่าอยู่ฝั่งไทยก็ฝากเลยเด้อฝากกดติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้เฮาเลยเด้อทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อที่ ให้เฮาแบบ มีโอกาสเฮ็ดคลิปต่อๆไป ว่ามีคนเบิ่งหลายเฮาก็ มีกำลังใจอยากเฮ็ดหั้นนะทุกคนถ้าแบบว่า คนบ่เบิ่งคนบ่น่ะเฮาก็ เกิดการท้อนะเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาก็ ยังบ่ เคยเฮ็ดว่าซี่ซะเพราะว่า นี่ก็ครั้งแรกของเฮาเนาะอาจจะแบบ หรือว่าอาจจะแบบว่า แบบมาเฮ็ดแบบมันคนเบิ่งบ่หลายแล้วแบบเฮาก็อาจสิท้อแด่เนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาก็แต่ว่าก็ยังบ่ได้หลายปานใดเนาะคลิปก็ หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะทุกคน สำหรับแบบว่าผู้ใดที่เคยผ่านประสบการณ์เนาะหรือว่ามีความรู้แบบที่เคยเฮ็ดมาแล้วก็ ฝากคอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะ การเฮ็ด YouTube เฮาก็ยังบ่รู้ปานใดเฮา ศึกษาเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็ มาเฮ็ดลองเบิ่งหั้นนะทุกคน เฮาก็ยังบ่มีความรู้เนาะ ฝาก เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อเด้อผู้ใดมีความรู้ด้านนี้เนาะที่แบบว่าเออช่องผ่านแล้วเฮ็ดจั่งใด ช่องผ่านไวเฮ็ดแบบใดแต่ละคนแบบ เฮ็ดจักปีจักเดือนเนาะยังสิผ่านหั้นนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เนาะ เฮาก็อยากรู้เนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใด จักเดือนจักอันนั้นเนาะจั่งผ่านเป็นปีบ่หรือว่าจักปีสองปีเฮาก็บ่รู้เนาะ เฮาก็ แบบบ่รู้รายละเอียดหั้นนะเฮาก็เฮ็ดแบบรู้คร่าวๆเนาะ เฮาก็ เลยมาเฮ็ดเพราะว่าใจมักทุกคนอยากเฮ็ดมานานแล้วใจมักเลยแบบ กว่าสิตัดสินใจได้ป๊าทุกคน โดนเติบ สามสี่รอบเราตัดสินใจอยากเฮ็ด YouTube อันนี้คือรอบที่สามเนาะเราจึงตัดสินใจเฮ็ด รอบที่สามทุกคนตัดสินใจเฮ็ด รอบที่หนึ่งก็บ่กล้ารอบที่สองก็ยังบ่กล้าเนาะรอบที่สาม ตัดสินใจเลยแบบ ต้องตัดสินใจแหละว่ะประมาณนี้นะในความคิด ต้องกล้าต้องกล้าแสดงต้องกล้าเว้ากล้าเฮ็ดนะแบบ ก็เลยลองลองเฮ็ดเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่เนาะก็ฝากทุกคนนี่เด้อผู้ใดมักคลิปนี้กันเนาะ ใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทุกคนขอขอบมกขอบใจเนาะ คลิปนี้เราก็สิบ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีบ๊ายบาย